ติไปเป็นสัปดาห์เลยคติกาละก็ปิติไปเป็นสัปดาห์เหมือนกัน ครั้งหนึ่งกุฏิพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะรั่วเจ้าก็ บอกนะ ไปถามคติกาละก็สิ พอมีหลังคามา มุงจากมามุงไหม ภิกขุก็ไป พอไปเสร็จคติกาละก็ไม่อยู่นะเจอพ่อแม่ที่ตาบอด ก็ถามมีหลังคาอะไรไหมกุฏิพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะเนี่ยรั่ว พ่อแม่ก็บอกไม่มีมีแต่ที่มุงเรือนอยู่เนี่ยเอาไปเลย ภิกขุก็รื้อจริงๆนะ รื้อไปเลย <laughs> เอาไปมุงให้พระพุทธเจ้า คติกาละกลับมาอ้าว หลังคาหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย พ่อแม่ที่ตาบอดเนี่ยเขาบอกอ๋อเมื่อกี้ภิกขุมารื้อไปแล้วนะเอาไปมุงให้กุฏิพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะ คติกาละปีติใจปลื้มใจนะโอ้โห ขนาดนี้ไม่มีความรู้สึกที่จะโกรธเกลียดอะไรเลยเห็นนะ พ่อแม่ก็ปีติ แต่พระเจ้าบอกว่ายังไง ตลอดพรรษา3 เดือนนั้นที่ฝนตกเนี่ย นะบ้านของคติกาละเนี่ย ก็ถูกมุงด้วยอากาศ ก็มีแต่อากาศเพราะหลังคาถูกรื้อไปหมดแล้วแต่ฝนตกไม่เปียก เห็นนะ ใครไปนิพพานได้นะ
จิตประภัสสรนะครับ ไปนิพพานได้ไหมครับ
จิตประภัสสร ก็ต้องดูว่าเห็นเกิดดับไหม เพราะจิตประภัสสรก็ประภัสสรหลายแบบอะ เราทำสมาธิได้เนี่ยจิตก็ขาวรอบผ่องใสประภัสสรแต่เห็นเกิดดับไหมล่ะ มันก็จะเป็นแบบ พรหมกายิกาที่เป็นปุถุชนนะ พระพุทธเจ้าเรียกพรหมกายิกา ปุถุชนผู้ไม่เคยสดับเทียบกับอริยสาวกผู้ได้สดับ คือพรหมกายิกาที่ได้เคยสดับแล้วได้ไปรูปประพบจริงไปเป็นเทวดาจริงแต่พอตายจากเทวดากายสัพเพทา ก็ไปสู่นรกกำเนิดสารเปรตวิสัย แต่อริยสาวกผู้ได้สดับนั้น หลังจากกายแตกทำลายในพรหมกายิกาก็จะปรินิพพาน นั้นถ้าโยมได้สมาธิอย่างเดียวจิตประภัสสรอย่างเดียว ไม่เห็นอริยสัจอดเหมือนกันไปนรกต่อ เนี่ยสุตตะจะช่วยเราไง จะช่วยเราในการพิจารณาว่า กรอบแค่ไหนมันได้มันไม่ได้แล้วเราจะทำได้ต้องทำแค่ไหนอย่างไร ดังนั้นอย่าไปรอว่า ศีลยังไม่ครบ อันนั้นยังไม่ครบไอ้นี่ยังไม่ดี อะไรเป็นกุศลรีบทำเลย นะ พระองค์เรียกว่าเป็นผู้จับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่ใครศีลดี ปริโภทกังวล มันก็น้อย นะ เป็นการไม่ไปกู้หนี้ พวกสร้างอกุศลเนี่ยเขาเรียกไปกู้หนี้เข้ามา บุคคลกู้หนี้แล้วก็ย่อมต้องชดใช้ดอกเบี้ยใช่ไหม ชดใช้ดอกเบี้ยถ้าไม่ชดใช้ก็ต้องถูกทวง ถ้าไม่เอาเงินมาให้ก็ต้องถูกติดตามนะ อย่างเงี้ย มันจะไปเรื่อย ดังนั้นเวลาเราไปกู้หนี้มาแล้วนี่คือสร้างอกุศล โยมจะหลีกไปท้องถ้ำจะเงื้อมผาป่าช้าป่าชาติอยู่คนเดียวนั่งสมาธินะจิตมันก็คิดขึ้นมา มาอีกแล้วอกุศลมาอีกแล้วมันเป็นกังวล
ครับขอครับ
ทีนี้ถ้าโยมมีสุตตะมีวิปัสสนา โยมไปนั่งสมาธิ กู้หนี้มาแล้ว อกุศลเกิดปุ๊บโอ้ไปขโมยของมาโอ้ไปฆ่าสัตว์มา โอ้ไปโกหกมาโอ้โหไปพูดยุยงให้เขาแตกกันมานั่งสมาธิไปปุ๊บมันก็จะมากังวลกังวลกังวลตลอดใช่ไหม พอกังวลมาเนี่ยปุ๊บ แต่โยมมีองค์ความรู้ไง โยมมีสุตตะ โยมก็เห็นว่าศีลที่เราทุศีลเนี่ย มันก็เป็นความคิดที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ระดับไป โยมคิดเรื่องทุศีลโยมคิดทั้งวันตลอดทุกวินาทีไม่มีหยุดไหม ไม่ ยังไงก็ดับใช่ไหม ก็เรียกว่าโยมเป็นผู้เห็นซึ่งการเกิดขึ้นและการดับไป หรือเรียกว่ารู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีล งั้นเราจะทุศีลเราจะมีศีล เราจะราคะกล้าจะมักโกรธจะฟุ้งซ่าน ใช้ความคิดไหม ใช้นะเราใช้ความคิด และความคิดของคนเรามีเกิดไหม มีดับไหมมี การเห็นเกิดดับเนี่ยก็เรียกวิปัสสนา การเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป นะ พระองค์เรียกว่าปัญญา การมีปัญญาพระองค์ก็เรียกว่าวิปัสสนา อะไรไหมก็หลุดพ้นได้ อานาปาเนี่ยเรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกไปเนี่ยนะ นั่งรู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกไปเนี่ย จิตอยู่กับลมตลอดไหม ไม่ตลอดเนาะไม่ตลอดจริงไหม มันจะหลุดไปคิดบ้างถูกต้องไหมนั่นแหละ ขณะที่เคยรู้ลม แป๊บไปรู้ความคิด เราก็ดึงมารู้ลมใหม่ใช่ไหมพอดึงมารู้ลมความคิดดับไหมดับ รู้ลมอีกละ รู้ลมสักพักหลุดไปคิดอีกละขณะคิดรู้ลมไหม ไม่รู้ใช่ไหม เนี่ยเราต้องชัดตรงนี้นะ ขณะที่เราคิดเนี่ยเราไม่ได้รู้ลมนะ เราถึงดึงกลับมาลมไง ใช่ไหม นั้นจิตก็รับรู้ได้ทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างอย่างนี้ งั้นเวลาที่เราเห็นที่รู้ลมเนี่ยไปคิด พระศาสดาบอกนั่นน่ะเธอกำลังมีนันทิคือความเพลิน แล้วเวลาเราหลุดจากลมแล้วเนี่ยนะไปคิดนะ คิดเสร็จแล้วเราทิ้งเลยไหม เราก็คิดต่ออีกใช่ไหม หลุดไปคิดว่าก็คิดต่อกว่าจะรู้ตัว5 นาที10 นาทีอะไรบ้างใช่ไหม พอรู้ตัวปุ๊บทิ้งกลับมารู้ลม นั่นแหละระยะที่เราเพลินไปเนี่ย1 นาที2 นาที3 นาทีนี่แหละนันทินันทิ ขณะมีนันทิเนี่ยพระองค์บอกว่ามีสาราคะ ความพอใจอย่างแรงกล้า หรือมีความพอใจนั่นเอง นะ และเมื่อมีสาราคะเนี่ยคือความพอใจอย่างแรงกล้าในอารมณ์เนี่ย ก็เรียกว่ามีสัญโยคะ จิตกำลังผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินเดี๋ยวก็เพลินคิดไปเรื่อย นั่งสมาธิอยู่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ดีนะเดี๋ยวจะซื้อนั่นซื้อนี่ก็ นะ ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่แล้วก็คิดเพลินสักพักกลับมารู้ลมดีกว่าเห็นไหม แต่บางทีเดี๋ยวมันก็ไปต่ออีกมันๆเนี่ยมันยังคิดต่อคิดไม่จบใช่ไหมเดี๋ยวซื้อนั่นซื้อนี่ไม่จบแล้วมันคิดเนี่ยเพลิน
อย่างนี้ก็ต้อง รู้สติตลอดนะฮะพระอาจารย์
มันก็เลยต้องมี กายคตาสติ สติคือมีหรือระลึกกลับมาเนี่ยให้มันมีกาย จิตรู้กายพอจิตรู้กายนะ ก็เรียกกายคตาสติใช่ไหม มีสติในกายใช่ไหมจิตตั้งอยู่กับกาย พระองค์จึงตรัสว่าขณะที่เธอมีนันทิคือเพลินเนี่ย เธอจะเห็นสมุทัย เหตุเกิดนี่เห็นสมุทัยคืออริยสัจสี่ข้อที่สองเห็นนะ ขณะที่โยมเพลินไปเพราะอำนาจของธรรมราคะธรรมนันทิคือเพลินและพอใจเนี่ย พับเราดึงมาที่กาย พระองค์บอกเธอจะเห็นนิโรธคือความดับโยมเห็นอริยสัจสี่ข้อที่สาม โยมเห็นสองข้อละสมุทัยนิโรธเกิดดับนี่เป็นปัญญาแล้วนะ และเป็นวิปัสสนาแล้ว โยมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจะได้ปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วยปัญญา
อย่างกราบนมัสการครับอย่างเราใช้อาปานานุสติเนี่ยให้มีสติระลึกรู้นะฮะสามารถที่จะไป ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคได้ไหม จะเข้าถึงจุดนี้ได้ไหมฮะ
เข้าถึงอะไรนะทุก
ทุกข์สมุทัยนิโรธคืออาปานานุสติเนี่ยขอทราบหน่อยครับผม
สมุทัย อ๋อ ได้ไง เพราะว่าเวลาเราเห็นเกิดเห็นดับเนี่ยพอหลุดไปเพลินเห็นเกิดละความเพลินเห็นดับเนี่ย นะที่พระเจ้าตรัสไว้ตรงๆเลย โยมก็จะเห็นต่อไปว่าไอ้ที่เกิดดับเนี่ยมันอะไรเกิดดับบ้าง บางทีเราหลุดไปจำได้หมายรู้เรื่องอดีตนะไปเคยไปกินข้าวที่นั่นที่นี่ดึงกลับมาปุ๊บอ๋อความจำได้หมายรู้เกิดดับ ปรุงไปในอนาคตอีกแล้วเดี๋ยวไปรู้สึกพอใจไม่พอใจเราก็ทิ้งกลับมาลมเราก็เห็นความไม่พอใจเกิดดับความพอใจเกิดดับ โยมก็เริ่มรู้แล้วว่าไอ้เกิดไอ้ดับเนี่ยมันมีทั้งนามธรรมแบบนี้นามธรรมแบบนี้ นามธรรมแบบนี้ แล้วโยมก็กลับมามองตัวเอง ไอ้นั่นมันนามอ๋อไอ้นี่มันรูป เอ๊ะจิตมันเคยรู้รูปเดี๋ยวมันไปรู้นามอ่ะไปรู้นามไม่รู้รูปรูปก็ดับไปสิ นี่ พอกลับมารู้รูปรูปก็เกิดเกิดในความรู้ของจิตดับในความรู้ของจิต ดังนั้นรูปก็เกิดดับนามก็เกิดดับ พระองค์จึงบอกว่าใครเห็นอย่างเนี้ย เรียกว่าผู้นั้นกำหนดรู้การ